อัปเดตล่าสุดครับรัฐบาลย้ำไม่งดลอยกระทงปี 2568 ครับโดยจะให้ประชาชนร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับในแบบที่เหมาะสมครับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเตรียมจัดประเพณีลอยกระทง 2568 ภายใต้แนวคิดลอยกระทงไทยไทยคารวาลัยพระแม่ของแผ่นดินครับในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ณวัดอรุณราชวรารามครับพร้อมส่งเสริมกิจกรรมลอยกระทงตามอัตลักษณ์ท้องถิ่นใน 18 จังหวัดและพื้นที่กรุงเทพมหานครครับซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมนะครับขอเชิญทุกท่านแต่งกายชุดไทยพระราชนิยมผ้าไทยหรือชุดสุภาพสีขาวดำหรือสีสุภาพนะครับร่วมงานอย่างสงบเรียบง่ายน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระพันปีหลวงครับซึ่งกิจกรรมปีนี้นะครับเน้นความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมและสร้างรายได้ชุมชนครับลอยกระทง 1 ครอบครัว 1 กระทงและงดใช้ขนมปังเพื่อรักษาธรรมชาติเชิญชวนคนไทยและชาวต่างชาตินะครับร่วมสืบสานประเพณีไทยสร้างความประทับใจและเผยแพร่อัตลักษณ์วัฒนธรรมสู่สายตาชาวโลกครับ